รับจออยู่ Start game now
ขนาดมือขนาดไหนวะ
<laughs> มันไม่หลอนนะมันตกใจ มันจะแด่ คันนั้นมึงเล่นอะไรนะที่มึงเอาลงไอเนี่ย Facebook อะ
โฮมไง
Home Sweet Home อะ
เออ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอไม่ใช่ไออะไรวะ
เล่นอะไรอ่ะ
มันมีเกมนึงอะ Home Sweet Home แล้วก็
อารยาเหรอ
เอออารยามึงเล่นอารยาไหมเหรอ
อารยาไม่ได้เล่นกูเล่นโฮม
เอ้าเหรอ กูคงจำผิดสินะสินะสินะ อ้าวเดินมาแล้ว เนี่ยตัวหน้าเป็นกูตัวตัวสีแดงเป็นมึง หน้าโคตร เนิร์ด
Jesus, Kaufman! This is hopeless!
แต่งตัวไม่ได้วะ
แต่งไม่ได้
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
เล่นเยอะสุดกี่คนสองคนนะ
เออ
สตีเว่น กับ
Alpha Niner, this is Whiskey two
พามเหรอ
สตีเว่นกับพอล
five zero.
อันนี้มันอันแรกเราไม่ได้เล่นเป็นสองตัวนี้
Serrano, do you read me?
Team! Oh, thank God!
เราเล่นแค่แป๊บ เดียว
Did you find...
เล่นไปตายแล้วก็เอาตัวใหม่ มา
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
อ๋อเล่นมาตายก็ ไม่เล่นเดี๋ยว
อ่ะครับ
Just uh, follow the waypoints I sent you. I, I can't tell you anymore. Just get there. Look, do you hear me? You have to get there or all is lost.
What? What? Dang it!
Follow the waypoint.
เนี่ยกูหยิบน้ำมา
We've been following it for three hours and ain't found squat.
ไปเป็น เฮ้ยเมาส์มันเร็วไปเดี๋ยวแป๊บนึง Control เมาส์ sensitive จากห้าสิบเหลือ ยี่สิบพอ
กด B เพื่อ อยู่เฉยๆเหรอ
กดกด B มันจะ
B คืออะไรอ่ะ
ตัว B มันจะนี่ waypoint เว้ย
เหมือนมีดูของมา
หืม
มันดูของมามันขึ้นมา object อ่ะ
Object เป็น Objective เขาเรียกอะไรวะ เส้นทาง
Can't see a goddamn thing.
อ๋อ
กดกดชิปวิ่งกดชิปวิ่ง
How the heck we get roped into this mess?
The doc needs us, Sam.
Oh, come on, Kaufman. We're not seasoned soldiers.
ดูขาก่อนขานี่
Christ!
บั๊กมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
You don't even know how to hold your rifle.
จมไปใน จมไปในหิมะไอ้สัตว์เฮ้ยทำไงอ่ะ
กด spacebar กระทืบ
โอ้ เฮ้ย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 
กระสุนหมดไม่มีกระสุน
เออ เออ เออ
ไปไหน
เออ
ไป กดตัว B มันจะเป็นเส้นทางบอก objective
มึงไปไหนอะรอก่อนดิ
นี่ไงออกมาแล้ว
แล้วแล้วไหนเราจะตายอะ
ก็เดี๋ยวดิเดินไปก็
อะไรอะลูกศรอ๋อ
เนี่ยเดินไปถึงยานก่อน เออเดินเดินเดินเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
Hey, Doc, we found it.
Good! Can you get inside?
It's all sealed up.
Look around!
กดชิปกด ชิปกดชิปแล้วกดคลิก
There must be a way!
อาร์ตกูได้ท่าใหม่อาร์ต
เออ
อาร์ตกูได้ท่าใหม่แล้ว
เออดีดีดี เบนซ์ไปเปิดประตู
ท่านี้จะปวดหัวหน่อยนะ
กระทืบกล่องก่อน
Great, bullets.
นี่
Now we can kill each other before we freeze to death.
กด E เก็บ กระสุน
Maybe we can shoot our way.
ได้ปืนยังไงเฮ้ยได้ปืนแล้ว
ได้แล้วไปเบนซ์เปิดประตูลุย
ไม่เอามันต้องมีอะไรแน่เลยไม่เปิดดิ
มันต้องให้ตัวมึงเปิดกูเปิดไม่ได้
มันต้องให้ตัวมึงเปิดไม่ใช่กู
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเฮียเสียงไม่เอาเปิดดิ
มันให้ยิงเท่านั้นเองเอากดกดอะไรเปิดปะเนี่ย
กด E เปิดเปล่า เฮ้ยเฮียคุย สัตว์อาร์ตไอ้เฮีย
ฆ่ามันอุ้ยสองตัวเลยเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
กูเล่นแม่งตัวเดียว
ไม่เอาวิ่งหนีก่อนนะตั้งหลักก่อน
หนีอะไรกระทืบหมดด้วยเบน
เสียงดังเสียงดังอาร์ตอาร์ต stop ก่อนนะ stop ก่อนเสียงดัง เบาเสียงก่อนนึงเสียงมันดังไป
เออเออเบาด้วยดังเหมือนกัน
ดังมากด้วยเฮีย
เหลือสักเท่าไหร่วะสี่สิบพอละ
volume เหรอเอ้ย music หรือมันมันมันเป็นเป็นอะไร
ทั้งหมดเลยปรับให้เหลือสี่สิบให้หมดเลยแม่งดังเท่าๆกัน
มันใส่เลขได้ปะวะกดได้อย่างเดียวเนี่ย
ไม่ได้
โหกดโหเปื่อยเลย
เอายัง
แป๊บนึงดิ เพิ่งปรับอันแรกเสร็จเองเนี่ย อันสองอันสองอะ
อืม กูก็ ยิงยับเลยยิงขามันมันจะเดินไม่ค่อยออกเลย ถ้ายิงหัวแม่งไม่ตายแม่ง
ฮะ
เออหัวหลุดไปตัวแม่ง
เอาดิเอาดิ
เอ้ามาก็ไม่บอก
เอ้า เอ้ากูกดได้เหรอ
อ้าวกูร่วงเลยเบน ช่วยด้วย เดินมาใกล้ๆหน่อยเบน เบน
เอาทำไงอะ
เบนเบนเบนช่วยกูก่อนกดอะไร E เหรอ E หรือ F หรืออะไรเนี่ย
กด E กด E เฮ้ยอะไรเนี่ยกูยังไม่ทำอะไรเลย
เออ กูตาย
อันนี้ขอเตะก่อนอือ
กระทืบศพมันเอาของได้
เฮ้ยกดไปแล้วเอ็กบาร์อืออือ
เออ
อืออือ ไม่เห็นออกมาเลย
ตีตี ไปมึงนำเลยกูเลือดน้อย
เอาดูไงเลือดอะ
นี่นี่ไอ้ส้มๆนี่คืออะไรวะ กระสุน
ไหนวะ
เลือดดูตรงหลอดข้างหลังมึงอะเห็นปะสีน้ำเงินอะ
อ๋อ
เออในของกูสีแดงแล้วจะตายแล้ว
แล้วกูมันยี่สิบสองสองร้อยสามสิบห้านัด เฮ้ยไม่เอาตายดิไม่เอากลัว <laughs> เอาเข้าไปดิ
ตายอะไรไม่ตายเดินไปกูเลือดน้อย
มึงเข้าไปดิ
กูยิงให้มึงเลือดเยอะ
ไหนอะเฮ้ยมาแล้วอาร์ตยิงดิ
ก็ยิงดิ เออ
ไหนอะ
เดินตรงไป
เอ้ย เฮ้ยยังไม่ตายอะ เหี้ยตกใจเลยสัตว์
งานหนุกว่า
หนูเกี้ยอะไรหลอนเนี่ยเหี้ยอยู่ดีก็เดินมาเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยข้างบน
เฮ้ยเหี้ยตกกูสะดุ้งเลยสัตว์
เอ้า ไอ้เบนตามไปดิ
ตามมึงก็ตามไปดิ
ตามไปไม่กูเลือดน้อย
เลือดกูน้อย
มึง กูเลือดเต็มเลย กดอะไรเพิ่มเลือดวะกูจำไม่ได้
อ่าหาก่อนหาก่อนหาไปก่อน
ไม่มีมันไม่มีหลอดเลือด
เอ้ยมันมี ตัว อี เนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรเก็บกระสุนนะมึงเก็บกระสุน
แล้วกดตัว บี อ่ะ ขอดูทางก่อน ไม่มันมันให้ไปทางนี้
อะไรไปนี่ก็ขึ้นไปดิขึ้นไปเลย
ขึ้นยังไงอ่ะกด E
ตัว อี เออ ปิดสิ ไอ้ชิ
เฮียจะถึงแล้วไม่เอา มึงขึ้นไปดิ
ไป ขึ้นไปมึงอะขึ้นไป
เอ้ยมีอะไร
ไม่มีอะไรแรกๆมันไม่น่าตกใจเท่าหลัง
อะไรอ่ะให้ยืนสองคน
ๆเออ กด กด E ค้าง
สวาป ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวใกล้ตายแล้ว
เขาตายไงวะ
ยังยังต้องสไลด์ลงไปก่อนเรา
เอ้า
เร็วเร็วเร็วเดินลงเร็วเร็ว
โอ้ยเฮีย
เชี่ย
อ้าวกูก็ตกอ่ะอ้าวกูตาย
ตายอะไรยังไม่ตาย
เอากดชิปเหรอ
เออกดชิป
โอ้ยโอ้ย
กดทุลักทุเล
โอ้ยโอ้ยภาพงงเอ้า กูจะตาย
ไอ้กิ้งกิ้งหลบกิ้งหลบ
จะตายไหมเนี่ยกูนานแล้วเนี่ย
รอดหลบตรงกลางไม่ตายหรอก
กว่าจะถึง
มันฉายหน้ามึงหรือหน้ากลัว
ไหนอ่ะ เอ้ามันเกิดอย่างนี้ก็ตายเลย ชิบหาย
อะ
เอ้า
ก็เนี่ยก็เดี๋ยวตายตอนเนี้ยไอตัวนี้ต้องตาย
เอ้าโดนนี่ฆ่าเหรอ
เออ
มันฆ่าไหมอ่ะ
Where's Doctor Serrano?
ด็อกเตอร์เซราโดอยู่ไหนอะ
Earl Serrano, always the optimist.
Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time.
We lost control! And now, for the love of Earth
อ่ะแปลด้วยอ่ะแปลด้วย
and the sovereign colonies, we've got to do what's right.
เดี๋ยวเราต้อง เริ่มแปลใหม่
มันไม่มีซับขึ้นอ่ะ
You love the Earth, son?
นี่ รักโลกหรือเปล่า
Mom?
ฟังไม่รู้เรื่องเงี้ยต้องอ่านเอา
พ่อรักแม่ไหม ครับ แน่นอน ครับ
Yes, sir, of course. Good.
ดี
Glad to hear that.
ดีที่ได้ยินอย่างนั้น
อ้าว
เหมือนไอเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรวะเป็นข้อมูลที่จะเอาไว้หยุดหยุดเหมือนเชื้อพวกเนี้ย
แต่ที่นี่ไม่ไม่ให้หยุด
เออเคารพธงหนึ่งทีแล้วก็โชคดี
เอ้าแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะ
มันลบข้อมูลไปแล้ว
อ๋อก็เลยไม่มีใครหยุดได้
ใช่
เพื่ออะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนี่จึงเป็นที่มาของเนื้อเรื่องหลักของเราเดี๋ยวพับจอมันค้างป่ะของมึงค้างป่ะ
เออของ
โอเคไม่
Brothers and sisters, the age of man is at an end. We have become too many,
โห
too little to go around. Corporations that we once trusted.
Playback message thirty-four. Isaac, I know you're there. Come.
นี่เชื้อยังอยู่ทำไมโลกมันดีอย่างนี้วะ
Fine.
อันนี้มัน ก็มันอีกเขาเรียกอะไรเหมือนอีกฝั่งหนึ่งอะ
I just called to say I have to.
คนละดาวมั้งหรืออะไรเนี่ยแหละกูจำไม่ ได้
Take care of yourself, okay?
คือเรื่องมันเริ่มตรงที่เอเลี่ยนอ่ะมันสร้างอุปกรณ์อะไรมาบนดวงจันทร์อ่ะสร้างอุปกรณ์มันเรียกว่า marker มันจะทำให้แบบว่าอะไรวะทำให้คนบนโลกเป็นแรงงานรับใช้เอเลี่ยน
อ๋อ
เออแล้วทีนี้ไออุปกรณ์เนี่ยมันโยนลงมาบนโลกมันก็เลยทำให้คนเป็นไอ้นั่นอ่ะไอไอพีพีเมื่อกี้เขาเล่น Necromorph
โอ้
ตัวมึงนี่มันล็อกคอกูอยู่
อ่ะแล้วตัวมึงอะ
นี่ตัวกูพระเอก
เอ้า
โดนล็อกคออยู่นะ
แล้วตัวกูอะ
ตัวมึงอยู่ข้างหลังกู
เอ้าแล้วกูจะทำร้ายมึงทำไมอะ
ล็อกคอกู เหมือนคนละพวกกันไอ้พวกมึงมันเป็นทหารไงเหมือนกับต้องการตัวกูเพราะมันเพราะว่ากูเป็นคนเดียวที่ปิดไอ้เครื่อง marker ได้
โหดว่ะ
เป็นวิศวกร
We did
It's close to find you.
เอลลี่อยู่ไหน เอาเอลลี่ไปไว้ไหน
อ้าว The fuck
จะเฟ
Captain, run out of time, gotta go. She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
อยากได้เมียแกคืนเหรอทำภารกิจของฉันสิ
ต้อง
กูแปลเองกูแปลมั่วเลยโอเคปล่อยกูสิอาร์ต
มันมีเปิดซับด้วยนะ จะเปิดเปล่า
ไม่เปิดไม่เปิดเดี๋ยวกูพูดทุกคำพูดที่มันพูดตามมา
โอเค
มั่วเอา
โยนปืนให้กูเฉย ปืนกูก็มี
อ่ะอันนี้คู่เกย์ของแกเอากลับไป
อ้าวมึงเดินไปแล้ว
อ่า
อ๋อมึงเลือดไม่ลดเนี่ยกูเลือดลด
นี่ปืนใหม่ของฉันนั่นเนี่ย เออ ทำไมเลือดมีแค่สองอันเองอ้าวแล้วแม่งกูอยู่กับไหนกูอะ แล้วมึงอะ
กูอยู่ข้างหลัง Hello boy
ไหนอะเอ้าแล้วทำไมกูใส่มึงไม่ได้ใส่อะ
มึงเป็นทหาร มึงเท่
แม็กหมดอะ
กด R
เฮ้ยแม็กดูไงวะ เฮ้ยกูเป็นทหารกูนำดิ
เอาเชิญครับ
เออ ยิงไม่ได้วะ
เดี๋ยวดิ
เปิดดิเปิด เฮ้ยไหวแล้วนะ
Last battalion, what do you mean?
อือ อือ
No more left.
อุ้ย ไหนสัตว์ประหลาดไม่มีเลย
เดี๋ยวยิงคนก่อน คนมันมาขัดขวาง
เออกด X นั่ง
เนี่ยปืนกูเท่ป่ะ
ปืนกูหมดแล้วอะ
กูมีปืนพกด้วย
แต่ไม่มีปืนนี่ด้วยเหมือนเป็นอะไรวะ หน้าไม้
เออเนี่ยมันหมุนได้ด้วยกด spacebar หมุน เขาเรียก plasma cutter กระสุนหมดเกลี้ยงเลย
คืออะไรวะ
เฮ้ย เอาแม่งระเบิดตัวเอง
อะไรของมึงวะ มึงเป็นอะไรของมึงโอ้ระเบิดแรงไปอะ แรงไปอะ
วิ่งเก็บกระสุนเก็บกระสุนลูก
เฮ้ยมันยิงอ่ะมันยิง
เดี๋ยวปล่อยมันยิงไป เอ้ากระสุนหมด ว่าไงว่าไง ว่าไงฮะ ตีแน่
หมดจังวะเฮ้ยมันเล็งมันเล็งระวังเล็งมันเล็ง
เฮ้ยระเบิดระเบิด ตัวระเบิด
ไปทางไหนวะเนี่ยดูก่อนออกไปทางนี้
เฮ้ย ไอ้เบนซ์เออลืมบอก
ฮะ
ถ้าเปลี่ยนกระสุนนะมันจะทิ้งทั้งแม็กเลยนะเว้ย
โอ้ต้องยิงให้หมดเหรอ
ได้
เฮ้ยอาร์ตกระโดดอย่างนี้ด้วยอาร์ตโอ้เท่เท่โอ้โอ้ อ่ะไปทางไหนอะ
ขึ้นบันไดเปล่าวะกดตัวบีดูเออขึ้นบันได
ขึ้นข้างบน
ได้
ไอ้เหี้ยภาพแม่งหันแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไม่หันตรงกลางเลย
<laughs>
You've destroyed markers in the past, Isaac.
แต่กูขึ้นไม่ได้อะเอาขึ้นได้ละ
That makes you a direct threat to their plan.
กด E ล็อกล็อกอะไรวะ
Plan?
มันให้กูล็อกอะไรอะ
Prophecy based on the markers.
Conversion?
อะไร
มันให้กูล็อกอะไรอะดูไม่ทันวะ
But now she's missing and they followed you here?
Yes, now get to the roof of the
นี่นี่กล่องมีของ
building. There's an extraction team waiting.
ไหนอะ
เออ
เก็บอะไรมันได้ทำอะไรวะเนี่ย
อะไรอะ แลนด์ไว
กด C C คืออะไรเปิดไฟฉายเหรอ คืออะไรอะ
อ๋อมันยิง stasis เป็นตัวหยุดเวลา หมดแล้วมึงหมดแล้วมึงยิงหมดแล้ว
เอ้าแล้วดูไงพลังสเตติดอยู่ไหน
ไอ้ตรงข้างหลอดเลือดกูมึงเห็นกลมๆบนหลังกูปะแค่ครึ่งวงกลมอ่ะ
เออ ไหนมันอยู่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยกูเดินเข้ามาแล้ว
อ๋อรอบเหรอไอ้เชี่ยเกมกูปวดหัวแล้วเนี่ย ภาพมันไม่เนี่ยมันปรับภาพได้ไหม
<laughs> ภาพยังไงปรับยังไงวะ
ภาพมันใกล้ไปอ่ะ
เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยมันได้แค่เนี้ยคือปวดหัว
งั้นกูต้องงั้นเราต้องเดินช้าๆอย่าเล่น ล็อกเปิดดิ
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเขายังไม่ตายแป๊บนึงช่วยไว้ก่อนนะ
เอ้า ตายแล้วโอ๊ยตังเข้าอืมทะลึ่ง โอ้โอ้โหโอ้โหเนี่ยเบน
ไหนอะ
เดินมาเดินมา
The freeway, unmanned transports.
ที่เติม stasis อยู่ตรงนั้นอะ
They don't stop for anything.
กดตัว E เติมแล้วก็คลิกขวาแล้วก็กด
ว่าแม่งให้หยุดเวลาแล้วเดินไปแน่เลยเนี่ย
เออมึงยิงใส่รถสักคันน่ะ ไม่ใช่ยิง stasis อะ แมว
มันคืออะไรวะตรงเนี้ย
เป็นถนน
ถนนบ้าเลยขับเร็วขนาดนี้
ทางด่วน รูปสี
สูบก่อนสูบกลับก่อน
รูป
แต่มันหมดแล้วอะ ไม่อยากได้ปืนนี้เลยปืนแม่งกากว่ะ
กดเลื่อนลูกยิงเมาส์อ่ะ
มันมันอยากเปลี่ยนปืนอะปืนพกมันน่าเบื่อ เฮ้ยเฮียอะไรอะ
โอ้ ข้างล่างข้างล่างหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยอาร์มไปเปิดก่อน
อะไร เปิดอะไรเปิดดิกดตัวอีเปิดดิ
ไออ๋อกด กดแคปล็อกมันจะเล็งให้เลยอะ
อ่ะล็อกเออเล็งค้าง เปิดดิเปิดประตูกดตัวอี ระแวงระแวง อืม
This is it. Come on. We need to get to the roof.
เฮ้ยลากมันอยู่ด้วยกันก่อนดิ
ลากคนทำไม
มันลากอยู่ด้วยกันก่อน มันเหงาไอ้เหี้ยคนตายนะเว้ย โอ้ยบานเลย
ไปดิเดินไปดิ
นั่นนึงกูดูภาพตัวเองเท่อยู่ อะไรบ่นหาเลย
เนี่ยเออกดตัว E ไอ้กล่องนั้นนะเปิดได้
อะไรวะเก็บหมดอะไม่รู้อะ
กระสุน
เก็บหมดอะไม่รู้เก็บหมดเก็บหมด
So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet?
อ่ะมาเร็ว ไปทางไหนวะ
ไปไหนอะ
อ่าทางนี้
ขึ้นลิฟต์เหรอ
ปืนแม่งกากๆไงก็ไม่รู้
ไอ้ปืนนั้นมันไม่ดีเปลี่ยนดีเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ เออ
มันแตกต่างไงเนี่ย
มันเป็นเวลายิงแล้วมันเป็นอะไรตัดๆไง
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้าแล้วมันก็โดนยิงตายเลยมึงโง่ว่ะ อะไรอ่ะ
This was
แล้วอยู่ดีก็เดินไปอย่างเงี้ยนะ
Bring him here.
แล้วกูอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูอยู่ไหนเอ้าเอ้า ให้ลงค่าเฉยเลย
Isaac Clarke. Just the man I was looking for.
ไงล่ะ
Oh, don't waste your energy.
ไงล่ะแย่งศึกแย่งผัวกูสมหน้าฮะ
You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up.
พูดไม่ได้คนอยู่บ้านเยอะค่อยพูด
There's something I'd like you to see. There.
ลองคืนก่อน
You see that?
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละเห็นไหมหัวปีน่ะ
It's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts. As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free.
เฮียแม่งเหมือนโค้ชนัก บอลเลยเนี่ย คล้ายๆเลยคอปปะเนี่ย
Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that.
เนี่ยไอ้นี่มันไม่ยอมให้ไอ้พระเอกปิดไอ้ marker
ทำไมอ่ะ
แม่งระเบิดดาวทิ้ง
ฮะ เพื่อ
ไอแซคมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นช่างเว้ยวิศวกร
Now it's time for you to join the cycle of rebirth.
เอ้าแล้วกูอ่ะ
ก็ไม่รู้
กูอยู่คนเดียวกูออกเลยนะ
cutscene แม่ง cutscene แม่งให้ดูแต่ไอ้นี่พระเอก
เนี่ยกูลงมาช่วยมึงแล้วเนี่ย เฮ้ยกูตาบอดไป
เออมึงตาบอดข้างหนึ่ง เท่ไหม อ๋อตื่นมาก็เจอเลย
ใครวะเนี่ย
โอ้ shit